บางที เวลาเห็นเด็กๆถามว่านี่ขนมอะไรครับ แล้วมันคือขนมชั้นอะไรเงี้ยบางทีมันปวดใจเหมือนกันนะเราคิดว่าเราขายของที่เรากินลูกเรากินฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นคนชอบเหมือนที่เราชอบนี่แหละเนอะเราไม่ได้สักแต่ว่าขายนึกออกไหมครับผมว่าของมันจะขายได้มันต้องมีตัวตนนิดนึงว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ยครับแล้วก็ชัดเจนอย่างที่เราบอกว่าเรารสชาติเดิมๆยังไงเราก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าเรื่องรสชาติก่อนละกันนะครับก็คือของเราก็รสชาติคุณเคยกินสมัยเด็กๆสูตรเป็นสูตรดั้งเดิมเนอะก็คือตั้งแต่สมัยโบราณมายังไงก็ยังทำแบบเดิมอย่างนั้นอยู่นะครับเราขายของที่เรากินนะครับหมายถึงว่ารสชาติทุกอย่างจะเป็นรสชาติที่เราชอบอะไรเราไม่ชอบเราก็ไม่ทำครับก็คือรสชาติก็จะหวานแหลมๆนิดนึงก็คือมันจะชัดว่าแบบ หวานนะเค็มนะอะไรเงี้ยครับก็จะไม่ค่อยเหมือนขนมตะวันตกบางทีมันจะกลมๆนวลๆอะไรเงี้ยครับก็จะของร้านเราก็จะแหลมๆนิดนึงอย่างเงี้ยครับเมนูขายดีนะครับก็จะมีขนมชั้นขนมตะโก้ขนมเปียกปูนนะครับข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวหน้าต่างๆหน้าสังขยาหน้ากุ้งหน้าปลาแห้งแล้วก็ขนมหม้อแกงครับ ก็ที่อยู่มานานเนอะก็อาจจะมีเรื่องคุณภาพของเราที่เราคงคุณภาพ ไว้เราคิดว่าเราขายของที่เรากินลูกเรากินฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นคนชอบเหมือนที่เราชอบนี่แหละเนอะเราไม่ได้สักแต่ว่าขายนึกออกไหมครับเราก็ขายของที่เราคิดว่าเราก็ซื้อแบบนี้แหละเนอะแล้วเราก็ผมว่าเรามีความเป็นตัวของตัวเองพอสมควรเนอะเราไม่ได้โอนเอียงตามกระแสที่มันไปมันถึงว่าเราก็ต้องมีตัวตนของเรานิดนึงเพราะว่าผมว่าของมันจะขายได้มันต้องมีตัวตนนิดนึงว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ยครับแล้วก็ชัดเจนอย่างที่เราบอกว่าเรารสชาติเดิมๆยังไงเราก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อะไรเงี้ยครับโอเคมันอาจจะมีคนที่เขาปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยใช่อันนั้นใช่แต่นั้นไม่ใช่เรา ผลิตสดใหม่ทุกวันครับไม่ได้ใส่สารกันบูดเราเริ่มงานตั้งแต่กลางคืนเพื่อที่จะส่งขนมวันต่อวันออกไปขายตอนเช้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกี่ยวกับกะทิจริงๆคือวันต่อวันเนอะถ้าไม่มีกะทิอย่างเช่นพวกหม้อแกงหรือว่าอะไรเงี้ยก็มีแหละครับแต่มันไม่ใช่หน้ากะทิล้วนๆเนี่ยมันไปทำการนึ่งการอบแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ได้สัก2วันอะไรเงี้ยครับส่วนถ้าเป็นพวกฝอยทองหยิบทองหยอดเนี่ยมันก็เป็นไข่เป็นอะไรมันก็จะ3วันเนอะถ้าเป็นขนมแห้งๆเลยอย่างเช่นพวก ขนมผิงกลีบลำดวนขนมมนัสเนี่ยครับก็อยู่เป็นหลักเดือนเลยอยู่ได้ครับ ราคาส่วนหนึ่งมันก็มาจาก ถ้าเป็น B2B เนี่ยมันมาจากลูกค้าด้วยว่าลูกค้ารับที่ราคาได้เท่าไหร่ด้วยส่วนหนึ่งเพราะบางทีเขาก็จะมีงบของเราอยู่จริงๆมันก็จะต้องมี เทียบกับเจ้าอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมว่าเราก็ตั้งราคาที่เราหักต้นทุนแล้วเรารับได้เพราะว่าไม่ได้กำไรก็ไม่ทำเนอะ <laughs> ไม่ถึงว่าโดยเฉลี่ยมันก็จะมีบางงานครับที่เราก็ต้องเฉลี่ยมากน้อยบางทีทำเพื่อรักษา connection มันก็มีแต่ว่าโดยส่วนใหญ่มันก็จะแบบเหมือนให้เราพอที่จะมีกำลังใจทำต่อไปด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆก็อย่างที่ทราบธุรกิจอาหารตัวต้นทุนวัตถุดิบจริงๆมันไม่เยอะหรอกมันไม่ถึง 50% หรอกจริงๆแล้วต้นทุนแอบแฝงมันระหว่างทางมันเยอะเงี้ยครับจริงๆค่าพนักงานก็ค่อนข้างเยอะค่าขายที่มัน fixed cost ต่างๆค่าพนักงานเดือนพนักงานค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟซึ่ง ทุกวันนี้มันค่อนข้างสูงเนอะแล้วก็จริงๆพอผมใช้วัตถุดิบเกษตรเยอะฉะนั้นราคามันจะมีการแกว่งตัวตามฤดูกาลเนอะจริงๆเขามีให้ประกวดราคาทุกเดือนนั่นแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมมีประมาณสัก 40-50 SKU ซึ่งมันถ้าต้องไล่ตั้งราคาใหม่ทุกเดือนและส่งราคาใหม่ทุกเดือนมันทำงานยากอะผมก็จะตั้งราคามาตรฐานที่มัน พอจะรับผลกระทบของการเหวี่ยงของต้นทุนได้พอสมควรมันก็ต้องมาจากการคิด fixed cost ด้วยแต่บางทีพอเป็น B2B ฉะนั้นบางทีมันประมาณการยอดขายไม่ได้เป๊ะๆเนี่ยมันก็แล้วแต่เขาจะสั่งมามันก็ได้คร่าวๆฉะนั้นบางทีต้นทุนมันก็จะถูกเฉลี่ยไปในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับถ้าณตอนนี้นะผมตั้ง based on B2B ก่อนแล้วก็บวกเป็น B2C ขึ้นไป มากกว่าเพราะมันก็ต้อง C มันก็ต้อง แพงกว่า นิดนึงอะไรเงี้ยครับซึ่งแต่ว่าก็คือเทียบกับท้องตลาดด้วยโอเคมันสูงกว่าตลาดทั่วๆไปแหละแต่ว่ามันสูงกว่าที่คนรับได้หรือเปล่าแล้วว่ามันเป็นจัดอยู่ในแพ็คอย่างเงี้ยสมมติว่าผมขายแพ็คละ40อย่างเงี้ยโอเคมันรับได้ไหมอย่างสมัยก่อนพยายามมีช่วงนึงพยายามจัดให้ได้3กล่อง100อะไรเงี้ยครับมันก็แล้วแต่เราจะตั้ง strategy ยังไงเกี่ยวกับการตั้งราคาของเราอะไรครับมันหลายค่อนข้างจะหลายปัจจัยพอสมควรเลยว่าเราจะตั้งราคายังไงนะครับ ขนมไทยเครือทิพย์มี6สาขาครับมีลาดพร้าวซอย1ลาดพร้าวซอย101นะครับมีตลาดนัดลุงเพิ่มตรงด้านหลังการบินไทยสาขาถนนวิภาวดีนะครับมีที่ เสรีมาร์เก็ตสาขาเดินในพระราม9นะครับแล้วก็มีที่ปั๊มปตท.เทพารักษ์กม.8ครับอยู่หน้าร้านเจียงลูกชิ้นปลาครับแล้วก็ตรงข้ามม.เกษตรครับ ก็คือเราต้องมีการสื่อสารกับทางหน้าร้านนะครับเขาก็จะรู้ว่าตัวไหนขายดีขายไม่ดียอดขายจะประมาณเท่าไหร่เราก็ต้องมาคำนวณกับสัดส่วนในการผลิตด้วยว่าเราควรจะผลิตเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันก็อยู่ที่การบริหารจัดการแล้วกันว่ามันจะเหลือมากเหลือน้อยถ้าเป็น B2B มันจะไม่มีปัญหาด้านนี้ครับเพราะว่าหนึ่งก็คือมันสั่งล่วงหน้าด้วยแล้วก็รับสุดก็รับทั้งหมดไปแล้วก็ไปจัดการของเขาเลยอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขาก็จะ plan ใช้วันนั้นอยู่แล้วของเขาอยู่แล้วด้วยครับ เราต้องหาเจ้าที่สามารถมาส่งเราดึกๆได้ด้วย อะไรเงี้ยเหมือนจะรับออเดอร์เราช่วงเย็นแล้ว กลางคืนวันนั้นมาส่งเราอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องเฉพาะนิดนึงอะไรเงี้ยครับบางเจ้าก็อยู่กันมานานอะไรเงี้ยครับอย่างน้ำตาลมะพร้าวเงี้ยก็จะอยู่กันมานานเราก็สั่งจากสวนมาโดยตรงอะไรเงี้ยครับก็ดูจากหลายๆอย่างเงี้ยครับแล้วจริงๆเราก็ดูความสัมพันธ์ด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าความสัมพันธ์ดีเขาก็ส่งของดีให้เราอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องดูความสัมพันธ์กับลูกค้าด้วยส่วนหนึ่งราคาก็ด้วยส่วนหนึ่งบางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องเอาของถูกที่สุดเสมอไปบางทีถ้าแบบ ราคาพอรับได้แต่ว่าบริการดีคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับมันก็จะ ง่ายกว่าแล้วก็มันก็เรื่องรสชาติด้วยบางอย่างที่บอกแป้งต่างยี่ห้อกันบางทีมันก็ใช้กันไม่ได้อะไรเงี้ยครับถ้าของสดบางทีเราก็ต้องซื้อไปตลาดซื้อวันต่อวันเนอะบางทีเราก็ต้องซื้อเจ้าเดิมๆเพื่อว่า keep connection ไว้ฉุกเฉินเราจะได้หาเขาได้หรือว่าให้เขาหาอย่างอื่นให้เราได้อะไรเงี้ยครับ มันก็มีห้องเก็บแป้งเนอะห้องเก็บพวกของที่มันต้องระวังเรื่องความชื้นโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางอย่างก็ต้องแช่ตู้เย็นมันก็จะมีเก็บเป็นหมวดเป็นโซนไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆก็คือพยายามจะไม่สต็อกเยอะก็สต็อกพอประมาณอย่างเงี้ยครับเพราะเราก็รู้สึกว่าจริงๆทำร้านอาหารโรงงานมันก็จะมีปัญหาเรื่องแบบการจัดเก็บเนอะเรื่องความชื้นเรื่องแมลงสัตว์รบกวนอะไรเงี้ยครับก็ต้องระวังในจุดนี้ด้วยครับ จริงๆธุรกิจลูกค้าส่วนใหญ่ของเราตอนนี้เป็น B2B ธุรกิจ B2B ก็จะมีข้อแตกต่างจาก B2C หลายอย่างนะครับเอาข้อดีก่อนละกันเนอะข้อดีก็คือเราสามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าจะผลิตต่อวันเท่าไหร่โอเคแบบเวลาขาย B2C จริงๆอะครับหมายถึงว่าเราก็มีสถิติอยู่แล้วเนอะว่าแบบสมมุติว่าหน้าร้านวันนี้ขายได้80กล่อง80ชิ้น100ชิ้นมันจะพอประมาณได้แต่ว่า มันจะประมาณไม่ได้เป๊ะๆถูกไหมครับแต่ว่าถ้า B2B เนี่ยลูกค้าเราจะต้องตกลงกันล่วงหน้าว่าแบบโอเควันนี้ผลิตเท่าไหร่วันนี้ผลิตเท่าไหร่มันมีการสั่งล่วงหน้าฉะนั้นเนี่ยการสูญเสียวัตถุดิบน้อยมากๆมันจะบอกไม่มีเลยก็คงไม่ได้จริงๆมันก็จะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะมีน้อยซึ่งธุรกิจของผมเป็นขนมผลิตสดมันวันต่อวันฉะนั้น waste ที่ผ่านมา waste ที่เกิดขึ้นมันค่อนข้างเยอะครับแต่พอเราเป็น B2B เนี่ยมันค่อนข้างจะกำหนดได้แล้วผมทำงานกับโรงแรมกับจัดเลี้ยงเยอะซึ่งมันเป็นภาคท่องเที่ยวธุรกิจท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเป็นธุรกิจที่โอเคอะไรเงี้ยครับถ้าเป็น B2B เนี่ยครับผมก็จะเป็นคน คุยกับลูกค้าเองส่วนหนึ่งด้วยอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าสิ่งที่นึงทำให้เราได้รับความประทับใจแล้วกันผมมักจะจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นเองส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอย่างน้อยเราก็รู้ว่าปัญหาที่เขาต้องการคืออะไรเราบางทีเราก็ต้องไปยืนอยู่บนจุดของเขาเนี่ยว่าจริงๆเขาต้องการอะไรบ้างบางทีมีออเดอร์เร่งด่วนมาอะไรเงี้ยครับหรือว่าเรื่องราคาด้วยอะไรหลายๆอย่างบางทีถ้าเราตอนนี้เรายังไม่ได้ใหญ่มากอย่างเงี้ยครับเรายังจัดการเองอยู่ได้เราก็เวลาเขาได้คุยกับเจ้าของเองบางทีมันก็อุ่นใจสำหรับเขามากกว่าแล้วบางทีเราเป็นเจ้าของเราเคลียร์บางอย่างให้ได้เองมันก็ง่ายกว่าตัดสินใจได้เร็วกว่าอย่างเงี้ยครับ B2B เราต้องเจรจาลูกค้าก่อนเนอะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขา เวลาในการส่งคือช่วงกี่โมงเขาอยู่ตรงไหนจัดซื้อแต่ละที่เปิดเวลาไม่พร้อมกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่เราก็เข้าใจเขาด้วยซึ่งสมมติว่าถ้าเราไปถึง7 โมงแต่เขาไม่มีคนมารับของบางที่เขาก็ไม่โอเคอย่างเงี้ยครับมันก็เราก็ต้อง manage รถให้ถูกฉะนั้นเราก็จะมีสายรถวิ่งไปในแบบแต่ละเส้นนี้เส้นสุขุมวิทเส้นนี้เส้นเพชรบุรีอะไรเงี้ยครับหรือว่าเส้นนี้ฝั่งริมแม่น้ำอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีเส้นทางในการวิ่งของมันอยู่ที่ลูกค้าแบบ เลิกงานแต่งงานเลิกมา6 โมงเช้าอะไรเงี้ยครับนึกออกไหมเราก็ต้องโอเคบางทีเราก็บริการเขาได้บ้างว่าโอเคงั้นเราไปส่งเขาเร็วกว่าเดิมได้ไหมอะไรเงี้ยครับหรือว่าสมมุติเฮ้ยลูกค้าอยากได้อันนี้ด่วนจริงๆถ้าเราพอมีของอยู่เราก็ส่งให้เขาได้อย่างเงี้ยครับถ้ามีลูกค้ารายใหม่ก็ต้องดูก่อนว่า ใกล้ของเดิมไหมต้องรับสินค้ากี่โมงแล้วเราแทรกเข้ามาในตารางเราเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยครับถ้าเขาจะรับประจำเราก็ต้องดูแล้วว่าแบบยอดขายมันคุ้มกับไหมหรือเรามีรถพอจะไปวิ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ พนักงานเป็นส่วนสำคัญของเนี่ยเพราะว่าจริงๆมันก็ยังเป็น handmade อยู่นะครับฉะนั้นแบบ ถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีเขาไม่ happy มันก็ส่งผลนะเนอะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเขา ก็ต้องดูแลเขาให้ดีอะครับแต่ว่าเธอที่นี่พอมาเริ่มงานเช้าฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้เขาอาศัยอยู่ที่นี่เลยผู้หญิงส่วนใหญ่ด้วยฉะนั้นมันก็ต้องให้ความปลอดภัยเขาด้วยหมายถึงว่าเขาจะตื่นลงมาแล้วก็ทำงานได้เลยอะไรเงี้ยครับหรือว่าด้วยความที่โรงงานมัน run ตลอดฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินเขาก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบไปหาอะไรกินเราก็เลี้ยงอาหารเขาอะไรอย่างงี้ไปด้วยอย่างเงี้ยครับจริงๆมันก็ต้องยืดหยุ่นได้อย่างเช่นพอมันทำงานเช้าด้วยอย่างแบบบางคนเขาอยู่มาจนมีลูกมีหลานเงี้ยถ้าเขาอยากจะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกไปโรงเรียนบางทีมันก็ต้องยืดหยุ่นไม่ใช่แบบเป๊ะๆต้องแบบอยู่ทำงานตลอดบางทีมันก็ ยืดหยุ่นได้บ้างอย่างเงี้ยครับอย่างบางคนที่เขาเกษียณไปอย่างเงี้ยครับจริงๆเรา ก็อยากสนับสนุนให้เขาแบบไปเปิดร้านขนมเล็กๆแถวบ้านเขาได้จะได้ความรู้วิชาติดตัวจากเราไปอะไรเงี้ยครับมันก็ผมเข้าใจคนเรามันก็บางทีมันพอมันถึงวัยหนึ่งเขาก็อยากจะไปอยู่เงียบสงบที่บ้านเขาอะไรเงี้ยครับมันก็เข้าใจได้เราก็อยากจะส่งเสริมให้เขามีความสุข จากที่เขาอยากจะมีอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่มีใครอยู่กับเราไปจนเขาตายเนอะ เราก็กำลังพยายามปรับโรงงานเพื่อให้ผ่าน GMP อย. อะไรเงี้ยครับก็พยายามจะปรับให้มันมาตรฐานให้ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับจริงๆตอนนี้ฐานกำลังการผลิตเราอยู่ในกรุงเทพส่วนใหญ่จริงมองภาพไปถ้าเป็นไปได้จริงๆเราก็อยากจะ ขยับขยายไปยังหัวเมืองท่องเที่ยวต่างๆเช่นแบบ พัทยาเชียงใหม่ภูเก็ตอะไรเงี้ยครับแต่มันคงอีกสักพักนึง ถ้ามองรวมๆจริงๆก็อยากให้ขนมไทยมันไม่จำเป็นต้องเป็นร้านผมก็ได้จริงๆมันก็คืออยากให้วงการโดยรวม มันบูมมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า จริงๆคนไทยไม่ค่อยนิยมขนมไทยเท่าไหร่เนอะก็อยากจะให้แบบ คนไทยเด็กสมัยใหม่สนใจขนมไทยมากกว่านี้นิดนึงอย่างเงี้ยครับบางที เวลาเห็นเด็กๆถามว่านี่ขนมอะไรครับแล้วมันคือขนมชั้นอะไรเงี้ยบางที มันปวดใจเหมือนกันนะแบบขนมเบเบสมัยเราแบบตะโก้ขนมชั้นแล้วเด็กสมัยนี้เขาไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม มันก็ปวดใจอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ผมเป็นเด็กที่โตในรุ่น passion มันต้องนำอ่ะซึ่งผมก็เคยหลงวนเวียนอยู่ในวังวนนั้นนะว่าเราต้องทำอะไรที่แม่งแบบ passion นึกออกไหมพอโตมาถึงป่านนี้นะบางทีแบบคุณมีครอบครัวมีภาระมีอะไรต้องดูแลบางทีแบบ passion มันก็มีก็ดีแต่ว่าไม่จำเป็นต้องนำชีวิตคุณขนาดนั้นน่ะเหมือนเราทำสิ่งที่เราถนัดทำดีที่สุดในรูปแบบของเราได้มันปรับได้มันงานของเรานึกออกไหมอะไรที่คุณทำไม่ดีหรืออะไรที่ผมใกล้ๆคุณแค่นั้นมันก็พอแล้วแล้วก็ฝากถึงธุรกิจครอบครัวทั้งหลายนะครับก็คือจริงๆมีความกดดันอยู่ผมอยากเป็นกำลังใจให้ผมรู้ว่าคุณจะต้องเจอเรื่องเดียวผมแน่นอนก็คือแบบมันทะเลาะกันอยู่แล้วครับมันไม่มีทางไม่ทะเลาะกัน generation clash มันเจอกันอยู่แล้วฉะนั้นแบบอยู่กับมันไปครับมันไม่หายไปแต่มันชินไปเองแต่วันนึงคุณจะรักมันว่ะแล้วคุณจะภูมิใจกับมัน ร้านเครือทิพย์ก็เปิดมากว่า 50 ปีนะครับ ก็3 generation แล้ว แล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งต่อส่งผ่านความอร่อยจากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่งต่อต่อไปครับ ฝากร้านขนมไทยเครือทิพย์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ Facebook Page นะครับเครือทิพย์นะครับ Line Official เครือทิพย์ขนมไทยนะครับ แล้วก็เว็บไซต์เครือทิพย์ .com นะครับ ก็เดี๋ยวฝากด้วยอาจจะตอบช้านิดนึง แต่ว่าตอบแน่นอนครับ